สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ใครๆก็เข้าครัวแล้วผมภูมิใจนำเสนอเมนูที่เราจะสนุกสนานกับไวน์แดงกันอย่างที่คุณผู้ชมหลายท่านขอเข้ามานะครับวันนี้ผมจะทำ ลูกแพร์ตุ๋นไวน์แดงนะครับผมส่วนผสมตามนี้เลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกผมมีลูกแพรนี่ผมปอกเปลือกมาแล้วนะครับผมใช้แพรเขียวนะครับผมผมมีน้ำตาลนะครับอันนี้เป็นเหล้ารัมนะครับผมมี cinnamon stick หรือว่าอบเชยอันนี้มาเป็นแท่งเลยแล้วก็ ไวน์แดงนะฮะอันนี้แอบขโมยป๋ามา <laughs> ไม่ใช่นะครับผมก็เราใช้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเรามาตุ๋นนะครับไม่พอเดี๋ยวผมต่ออีกขวดหนึ่งก็ได้นะฮะที่เหลือก็เดี๋ยวก็กระดกกันเองโอเคเริ่มเลยตุ๋นตุ๋นตุ๋น โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมแอบใส่ไวน์แดงลงไปในหม้อแล้วนะครับแล้วผมก็จะลง รัมของผมลงไปด้วยนะครับผสมกันไปเลย ต้มมันไปนะครับ ให้มันเข้ากัน คุณผู้ชมต้องระวังรัมนิดนึงด้วยนะครับเวลาสมมติใส่ตอนร้อนจัดเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาฟลอมเบ้ได้นะครับฟลอมเบ้คืออะไรฟลอมเบ้คือเวลาที่อุณหภูมิในหม้อเนี่ยมันร้อนจัดหรือว่าแบบมีเปลวไฟอยู่รอบๆแล้วแอลกอฮอล์ตั้งแต่เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ตั้งแต่สี่สิบเอ่อดีกรีขึ้นไปครับมันติดไฟนะครับต้องระวังนะเดี๋ยวมันลวกหน้าเอานะเสียโฉมไม่รู้นะครับ โอเคผมจะลงน้ำตาล คน ผมผมแนะนำนะให้ใช้ พายไม้นะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่มีรสชาติสมมติถ้าใช้แบบพวกเหล็กหรือพวกอะไรเงี้ยที่มัน เป็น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 อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ไม้ลงไปคนอ่ะมันจะมีกลิ่นแต่เดี๋ยวมันทิ้งลงไปในอาหารของเรานะครับผมแนะนำให้ใช้ไม้คนแล้วมันจะมีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติด้วย นะครับผมผมลงน้ำตาลลงไป ผมจะต้มให้เดือดก่อนนะครับแล้วระหว่างนี้ผมลงไอ้นี่ด้วย ซินนามอน โอเค ค่อยๆต้มไปด้วยกัน มันจะมีความหอมกลิ่นละมุนขึ้นมาพอมันเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะหรี่เป็นไฟอ่อนแล้วผมเอาลูกแพรลงเดี๋ยวมาดูกันอีกที โอเคเริ่มเดือดแล้วผมหรี่ไฟอ่อนคุณผู้ชมแล้วผมก็ ลงไป นิ้วกิกไกลไหม <laughs> ดิฟลงไปเลยครับเอาให้มิดเอาให้ท่วมคุณผู้ชม ผมจะตุ๋นไปสักประมาณ จริงๆก็คงต้องเป็นชั่วโมงแหละครับแต่ผมจะดูครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะจริงๆเราต้องการแค่ให้เนื้อเขาสุกนะครับแล้ว ความหอมกลิ่นอะไรทั้งหลายในไวน์เนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตุ๋นทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวพอได้แล้ว เรามาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมนี่เสร็จเรียบร้อยผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ผมจัดละจัดให้คุณผู้ชมได้ รับประทานกัน ครับโอ้ยร้อน ผมไล่ น้ำมันเองนั่นแหละ ไว้ บนจานนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกันเอาไงดี เสิร์ฟให้มันได้วอลลุ่มหน่อย เสิร์ฟ อีกลูกหนึ่งนะครับเราจะเสิร์ฟเป็น ลูกครึ่ง นี่เฟอร์จะให้โอ้โหคุณผู้ชมนุ่มมาก เจ๋งสุดๆผมทำ ข้างในอย่างนี้เอาละ โอเคคุณผู้ชม ทีนี้ผมมี อบเชยอยู่ เอามาแต่งด้วย ทีนี้ผมจะบอกว่าตัวน้ำเชื่อมนะครับ ผมเอาไป reduce ต่อนะครับในอีกกระทะหนึ่ง นะฮะมันก็จะข้นๆขึ้น ทีนี้ผมจะเอามา นี่คืออันที่ผมเอามาลายในจานด้วยฮะแล้วก็ เอามาราดตัวมัน อืม เยิ้มๆคุณผู้ชม ฮู้ฮู้ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับไวน์แดงเกือบขวดของเรา <laughs> กับลูกแพรเสร็จเรียบร้อยครับ หั่นให้ดูด้านงาม Poached Pear in Red Wine พร้อมรับประทานครับผม